แก้ปัญหาบิดเบี้ยว ใช้ตัวไหนบ้าง
แก้ปัญหาทรงบิดเบี้ยวส่วนใหญ่ก็
เบี้ยวแล้วอ่ะเบี้ยวแล้วจะดันมันขึ้นมาให้ได้ ที่ว่าหลาย ๆ ท่านตอนนี้ มีปัญหาทรงผลบิดเบี้ยว
ครับ
เพราะว่าปีนี้ไนโตรเจนสูงมาก
ครับ
นะครับทำให้ เกิดปัญหาการแตกใบอ่อน แล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยฝนมาตลอดเวลา
ตอนนี้ตลอดเวลา
หลาย ๆ สวนตอนนี้ผมว่าเจอปัญหาลูกบิดเบี้ยวแล้วก็
แล้ว หนาวด้วย
ยังมีสมาชิกหลายท่านที่
ครับ
ยังไม่ได้เก็บผลผลิตในเดือนเมษาอาจจะเป็นพฤษภาคมเพราะเป็นรุ่นหลังเหมือนพี่
ครับมันมีเบี้ยวสั้นก็ก็ทรงกระดูกครับมีสองอย่างครับแล้วเบี้ยวสั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้อะมิโนแล้วก็แคลเซียมแล้วก็ยี่แปดแปดแปดถ้าเบี้ยวแล้วมันทรงสั้นด้วย
เดี๋ยวนะ ตัวที่จำเป็นนะครับแคลเซียมนี่จำเป็นหนึ่งตัวนะฮะดูโอแคโบ
ครับ นะครับ
ใส่เท่าไหร่ครับ
ก็ตาสองร้อยครับ
สองร้อยนะครับอ่าทีชูก้านะครับเป็นน้ำตาลทางด่วน
ทีทูก้าก็ร้อยเดียวพอครับ
ทีชูก้า หนึ่งร้อย
ครับ
นะครับอัพไซด์
อัพไซด์ก็สองร้อยครับ
อัพไซด์สองร้อยซีซี
ครับ
นะครับแล้วก็อะมิโนตัวนี้สำคัญ
อะมิโนก็แล้วแต่ร้อยหรือสองร้อยครับแล้วแต่หน้างาน
ก็แนะนำ ตัวนี้เข้มข้นใช้หนึ่งร้อยพอนะครับไม่ต้องใช้ถึงแล้วก็ยี่แปดแปดแปด
ครับ ครับ
ถูกไหมเพราะว่าเราต้องการไนโตรเจน
ใช่
สูงเข้าไป หรือท่านไหนหาซื้อไม่ได้ก็มาใช้ตัวสูตรเสมอนะครับสองตัวนี้เป็นปุ๋ย
ครับ
ซัลเฟต ร้อยเปอร์เซ็นต์ทางใบ ละลายน้ำหมดกินได้หมดนะครับ
ครับทั้งลูก
แล้วแล้วที่สำคัญคือได้ซัลเฟอร์ด้วย นี่ใช่ไหมครับผลงาน
ครับ ครับ เออ
อันนี้
ตัดหลงไว้ครับ
อันนี้จะนี
หลงไว้แต่ว่าแก้ปัญหาหลักๆก็คือที่ใบก่อนครับ
นะครับ
สำคัญสุด คือใบ
แก้ยังไงที่ใบ
ที่ใบก็ป้องกันไม่ให้ใบแตกโดยการที่เราใส่ปุ๋ยช้านิดนึง
ไม่ใช่ว่ามีปัญหาเราถึงแก้
ครับ
เราต้องควบคุมการใส่ปุ๋ยให้ได้
ครับ
นะครับอย่าใส่ปุ๋ยเร็ว
ใส่ช้าได้เปรียบผมบอกลูกค้าผมที่ทางใต้ตอนนี้ถอยปุ๋ยมาใส่ที่กระป๋องนมหมดเลยเพราะว่าถ้าใช้กระป๋องนมก็จะไม่ไม่มากสูตรด้วย
การบอกนม ใช่แล้วก็ใส่ปริมาณน้อยๆแต่ใส่บ่อยๆเดินปุ๋ยทุกสิบวันแต่ถ้าใครบิดเบี้ยวก็แนะนำชุดผลิตภัณฑ์นี้
ครับ ครับ
นะครับพอโตแล้วอาจจะเปลี่ยนสูตรเนาะพอ
ครับเปลี่ยนเป็นสิบแปดเสมอ
หรือตัว
ยี่
เอ็น เค
ครับ เอ็น เค ก็จะทำให้กลมเหมือนกันครับ
ใช้กี่ครั้งพี่มันถึงจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงว่ามันกลับมาแล้วฉีดยังไงฉีดทุกกี่วัน
สิบวันต่อครั้งครับ
อ่า สิบวันต่อครั้ง
อยู่ที่สูตรปุ๋ยครับสิบวันก็เห็นผลนะครับฉีดครั้งเห็นผลครั้งไปเรื่อยๆ
อ่าก็คือเอาจนกว่าจะพอใจเอาง่ายๆ
อ่า
เพราะว่าพูดง่ายๆว่าถ้าพื้นที่ไม่พอกว่าเราจะดูดธาตุอาหารจากทางดินขึ้นมาเนาะมันใช้เวลา
เพราะทุเรียนมันเร็วครับมันเห็นผลทุกสิบวันแน่นอนเพราะมันเร็ว
มันใช้เวลา ใช้มันเปลี่ยนเร็วเพราะนั้นเราป้อนอาหารที่สามารถกินไปได้ที่ผล
ครับ
แล้วต้องตอบโจทย์นะครับแคลเซียมต้องตอบโจทย์นะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแคลเซียมทุกตัวจะได้ผลเหมือนกันนะฮะแหล่งที่มาของแคลเซียมสำคัญนะครับอะมิโน
ครับ ครับ
นะครับสำคัญแหล่งอะมิโนดีๆจริงๆหายากมากในเมืองไทยนะครับไม่ค่อยมีคนเอาเข้ามาเยอะๆนะฮะเพราะว่าราคามันสูง
สำคัญ ครับ ครับ
นะครับแต่มันดี
ฮะ
นะฮะอันนี้สำคัญมากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ใช้ก็ต้องเลือก
ครับ
นะครับเทคนิคหลักๆนะครับคือการ
แล้วมาเดินยาว
การป้องกันการแตกใบโดยการใส่ปุ๋ยช้า
ครับ ครับ
สอง การแต่งผลให้เร็ว
ครับ
นะครับเพื่อลดการแย่งอาหารสามการป้อนอาหารไปที่ผลโดยตรงนะครับระยะผลเนี่ยทุกระยะยังไงต้องการไนโตรเจน
ได้ ครับ ถูกครับ
ถ้าเราไม่ใส่ไนโตรเจนเราแพ้นะฮะแต่เราต้องใส่ให้ถูกว่าเราใส่ยังไงใส่ทั้ง
แพ้ครับ ครับ
ผลนะครับ ถ้าทางดินเราต้องเติมช่วงไหนเติมปริมาณน้อยๆไม่ให้มันเหลือ
ครับ ครับไม่ให้เหลือ
ถูกไหมครับไม่ให้มันเหลือมันก็ไม่แตกไปอ่อนหรืออาหารมันพอ
ครับ ครับ
นะครับอาหารเพียงพอยังไงทุเรียนมันก็ ก็สามารถพัฒนาและโตได้
ก็ เราจะใส่ปุ๋ยระดับกิโลก็ช่วงโตเต็มที่แล้วครับยุว่าเปลี่ยนหนามไปแล้วเนี่ยเริ่มขยับปุ๋ยเท่าตัวเลย ประมาณโลนึงถ้าต้นสิบปียี่สิบปีอ่ะ
คลิปนี้ผมคิดว่ามีประโยชน์มากสำหรับท่านที่ติดตามชมเพราะว่าผมได้เห็นผลงานแล้วแล้วใครอยากจะมาปรึกษาอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้มาปรึกษาได้เลยถ้าพี่สารสินพูดแบบนี้ผมมั่นใจว่าพี่ดูแลเกษตรกรชาวสวนที่เป็น
ครับ ครับ
เอฟ ซี หญิงงามได้ดีแน่นอนเพราะว่า
ก็ ลูกค้าที่ซื้อไปส่วนใหญ่ก็โอเค
แนวทางพี่ไม่ได้ให้ใช้อะไรเยอะ
ครับไม่อะไรเยอะ
ปุ๋ยไม่ให้ใส่
ครับ
การวางแผนอะไรต่างๆทุกอย่างมันเราต้อง
ให้ให้ ครับ
save ต้นทุนให้เกษตรกรไม่ใช่เราขายเราจะขายขายขายไม่ใช่นะครับ
ถูก ก็วางแผนลูกค้าด้วยอย่างยกตัวอย่างเจ๊เดือนน่ะทุเรียนไม่แตกใบอ่ะก็ต้องวางแผนนี่
ใช่ไหมฮะ รายนี้ขอบคุณครับที่ติดตามชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้เผื่อว่าจะถึงชาวสวนที่ยังไม่มีแนวทางขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ